ไอ้ขุน
ยังไงวะเพื่อน
เฮ้ย
หายไปไหนมาตั้งนาน
โอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานนี่มึงยังหล่อเหมือนเดิมนี่หว่า
ขอบใจนะ
เฮ้ยกูก็ สบายดีนะแต่ว่า เอ๊ะ แล้ว มึงมาอยู่บ้านกูทำไมอ่ะ ฮะ บ้านช่องไม่มีอยู่หรือไงวะ อ๋อ ไม่ต้องพูด กูเดาออกแล้ว มึงมาหาน้ำค้างใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่กูรู้นะว่ามึงแอบชอบน้ำค้างอยู่ ไอ้ขุนมึงก็เป็นคนดีกูไม่ห้ามมึงอยู่แล้วแต่ว่าต้องทำใจเรื่องน้ำค้างหน่อยนะ มันเป็นคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาถ้ามึงรักกันชอบกันกูก็ไม่ว่านี่ กูทะเลาะกับแม่ ออกจากบ้านไปต้อง เดือนสองเดือนแล้ว วันนี้ฝันไม่ดี เลยกลับมาหาแม่เป็นห่วงแม่คอย แล้วกูตั้งใจ จะกลับมาบวชให้กับแม่กูด้วย
ไอ้คราม
กูเอาพวงมาลัยมากราบขอโทษแม่กู
เอ็งจะบวชให้ ป้าคล้อยเหรอวะเพื่อน
เอ้าก็เออสิวะ กูจะบวชให้กับแม่กู
กูว่ามันก็ดีนะเพื่อน
อย่าร้องนะ
แต่ว่า มันสายเกินไปแล้วหรือเปล่าวะ
สายเกินไป ไอ้ขุนมึงพูดอะไรอ่ะฮะ มันจะสายได้ยังไง เอาเหอะนะกูสำนึกผิดตอนนี้ที่กูเคยทำไม่ดีกับแม่ มาขอโทษตอนนี้มันก็ไม่สายหรอกว่าแม่ต้องให้อภัยกูอยู่แล้วเอานี้ เข้าไปคุยในบ้านดีกว่านะ
เออ
ทำไมมึงทำหน้าแบบนี้วะ
มันแย่ด้วย
ฮะ
มึงทำใจดีๆไว้ก็แล้วกันไอ้คราม กูก็ไม่รู้
ทำไมมึงพูดอย่างนั้น
จะบอกมึงยังไงดี เข้าไปดูข้างในเองแล้วกันนะ
ไอ้สึก
มึงพูดก็ระแวงหมดแล้ว
มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมึงรู้เปล่ามันแย่พอแล้วมึงอย่าไปบอกมัน
พูดจาไม่ค่อยเข้าหูซะแล้ว
ให้มันรู้ของมันเองว่าแม่มันตายอ่ะ
แม่
ร้องไห้มันเนี่ย
ยิ่งมันไปพูดอย่างนั้นมัน
ไอ้คน
พี่ขาว หายร้องไห้ทำไม
คุย
กูขี้เกียจเตะแล้วเนี่ย
สมควร สมคิด แม่ แม่คอย แม่ครับ แม่ครับกลับมาแล้วแม่ แม่ตื่นสิแม่ แม่คอยได้ยินผมหรือเปล่า ไอ้ขุนแม่กูหลับอยู่เหรอแม่
ไอ้คราม
แม่คอย
มึงฟังกูนะเพื่อน ป้าคล้อย
แม่
ป้าคล้อยตายแล้วไอ้คราม
แม่ แม่ แม่คอย แม่ แม่คอย แม่ แม่ แม่คอย
ทำใจดีๆไว้ครับ ต่อให้เองร้องไห้เสียใจมากแค่ไหน
แม่ตื่นสิแม่แม่แม่จ๋า
ป้าคล้อยแกก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาเพื่อน
แม่
แกไปสบายแล้วไอ้ครับ
เขากลับมาแล้วแม่
ใจเย็นเพื่อน
ผมกลับมาแล้วแม่ได้ยินไหมแม่ ผมกลับมากราบขอโทษแม่แล้ว แม่ตื่นมาแม่ตื่นมาด่าผมที่แม่แม่ตื่นมาด่าผมก่อนแม่
ครับ
แม่แม่คอย แม่
ก่อนที่ป้าคล้อยจะสิ้นใจ แกฝาก ให้กูให้ขุน บอกกับเอง ว่าป้าคล้อย เขาให้อภัยเองทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวนะว่าป้าคล้อยจะยังโกรธจะยังเกลียดเองอยู่
ผมไม่เคยโกรธแม่แม้แต่นิดเดียว ผมจะกลับมาบวชให้กับแม่แม่ได้ยินไหม แม่ ไอ้ขุน ใครทำแม่กู แม่กูตายเพราะอะไร ลีค้างไง ฮะ แม่ตาย ลีค้างหายไปไหน ไม่ไปดูศพแม่ น้ำค้าง น้ำค้าง สมควร
ไอ้ครับ
น้ำค้างอยู่ไหน
น้ำค้างไม่ได้อยู่ที่นี่นานแล้วเพื่อน
หมายความว่ายังไง
น้ำค้างเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ ได้จะร่วมเดือนแล้ว ที่ป้าคล้อยแกสิ้นใจ ก็เพราะว่าแกคิดถึงน้ำค้าง เลยใช้ให้กูให้ขุนไปตามน้ำค้างกลับมาหา กลับมารับแกเข้าไปอยู่ในกรุงเทพด้วย กูก็ไปตามน้ำค้างแต่ไม่คิดว่าน้ำค้าง จะปฏิเสธไม่ยอมกลับมาที่นี่
อีขายังพูด
มันบอกว่ายังไง
น้ำค้างไม่ยอมกลับมา กูก็เลยต้องกลับมาบอกกับป้าคล้อย ว่าน้ำค้างไม่ยอมกลับมาด้วย
อีค้าง
แกเลยเสียใจมาก เสียใจมากเลยตรอมใจ และที่สำคัญแกก็ป่วยมากอยู่แล้วด้วย อาการป้าคล้อยเลยทรุดหนัก แกก็เลยสิ้นใจ กูขอโทษนะไอ้คราม ที่กูให้คุณเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้เลย แต่กูก็ทำเต็มที่แล้ว
ตอนแรกไม่ตายหรอกอีกครั้ง
กูคิดว่า ถ้าน้ำค้างกลับมา อะไรอะไรมันคงจะดีมากกว่านี้ไอ้คราม
แย่
กูขอโทษนะเพื่อน
แย่ลง
ไอ้คุณ มึงไม่ต้องขอโทษกูหรอก มึงได้ทำดีแล้ว กูต้องขอบใจมึงมากกว่า ที่มึงยังเสียเวลาไปตามน้ำค้างกลับมา ถึงมันไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร กูขอบใจนะที่มึงดูแลแม่กูตอนกูไม่อยู่ อีกครั้งน่ะมันลูกใจหมา มันลืมบุญคุณของแม่ ลืมน้ำนมที่แม่เคยเลี้ยงมัน ไปหลงผัวอยู่กรุงเทพ ทิ้งแม่ให้ต้องตรอมใจตาย อีกครั้งไม่ใช่คน มันคือสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง
ใจเย็นก่อนนะครับ
คนอย่างอีกครั้งต้องตกนรก ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด มึงลืมแม่ไม่ว่า มึงลืมพี่ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง มึงกับกู ขอให้เจอกันชาตินี้ชาติเดียว
นะครับ
เกิดชาติหน้าฉันใด อย่าเกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกเลยอีกครั้ง แม่ แม่หลับไม่สบายนะแม่ แม่เหนื่อยมามากแล้ว ผมจะทำศพให้กับแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะ แม่หลับให้สบายนะแม่นะ ผมจะบวชให้กับแม่ แม่จะได้กอดชายพระเหลืองค้างขึ้นสวรรค์นะแม่ ไอ้ขุน ไอ้คอด ไอ้ขวยแล้วก็น้องๆทุกคนด้วย
สมคิด
มึงช่วยกูหน่อยได้ไหม มึงช่วยทำศพแม่กูหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ได้
กูไม่เหลือใครแล้ว ญาติพี่น้องกูก็ไม่มี เดี๋ยวกูจะไปบ้านกำนัน ไปยืมเงินกำนันมาทำศพแม่ แล้วกูจะไปทำนาใช้หนี้เขา
ได้จ้ะวะ
สมควร
เดี๋ยวพี่
รับแขกแทนพี่ไปก่อนนะ
ได้จ้ะ
ไอ้ขุน กูฝากไปบอกทุกคนภายในหมู่บ้านด้วย ว่าแม่กูตายแล้ว มึงสองคนไปหารูปแม่กูให้หน่อย
เออ
แต่กูจะไปนิมนต์หลวงพ่อมาสวดศพแม่
ได้เลยครับ
แต่กูฝากไว้อย่างนึง มึงจำเอาไว้ในขุน ทุกคนในบ้านทุ่งลุยลาย กูให้มากราบศพแม่กูได้เป็นครั้งสุดท้าย ยกเว้นคนเดียว นั่นคืออีกครั้ง ถ้าอีกครั้งกลับมาที่นี่ แล้วใครให้เข้ามากราบแม่กูแล้วก็ เดี๋ยวมันกับกูเนี่ย ได้เห็นดีกัน
พี่ขุน
ทุกคนสมคิด
สมควร รับแขกไปก่อนนะ
คุยกัน
ได้จ้ะ สารป้าคอยจังเลยนะ
นั่นน่ะสิไม่น่ามาตายไหวเลย
พี่น้ำค้างนะพี่น้ำค้าง ไม่น่าทำแบบนี้กับป้าเลย ป้ายังไม่ทันได้เห็นหน้าพี่น้ำค้างเลย เร็วๆสิพี่ขอด นี่ป้าเพิ่งตายกินเหล้าแล้วไงเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
กูเครียดอะกวน
หารูปเจอหรือยัง
เจอแล้วมีอยู่ใบเดียว
เร็วๆสิ
ไม่น่าตายเลยป้า
โอ้โห
เลี้ยงกูมามึงรู้มาตั้งแต่ตัวเล็กๆเห็นกันอยู่หลัดๆป้าเสียใจอะ
เดี๋ยว พี่ขอด รูปใครอะ
ลูกป้า
แกดูดีๆสิใช่หรือเปล่า
ไอ้กูหยิบมามันอยู่บนหัวนอนป้า
นี่พี่ขอดแกไปหยิบรูปที่ไหนมาเนี่ยฮะ
ตอนสาวๆ
โอ้